ค่ะสถานีวัดจุฬานะคะ ว่าว่าเดี๋ยวจะสวนของรถธรรมดาที่สองห้าและรถธรรมดาที่สองห้าเจ็ดค่ะก็จะมาจากทางนี้ เลย วัดจุฬาที่ก่อน ไม่มีวิแวว มาแล้ว อู ที เค นะคะทางขบวนรถธรรมดาที่สองห้าเจ็ด จอดกลางทางอีกแล้ว กล้องก็เปียกมือก็เปียก วัดยุลาอยู่นี่ วัดยุลาอยู่ตรงนี้ถูก จะถึงอยู่ด้านด้านจอดซะก่อน เราต้องขยับมาข้างในแล้วนะ อาคาร